เดือนสามขึ้นสามค่ำ ใช่ครับเป็นวันเขาเรียกวันที่ อ่าอ่า ญาติยายของเรา เอ่อนับถือมาตั้งแต่นานนับถือยังไงลุงหยกเดือนสามขึ้นสามค่ำลองกล่าวให้ฟังหน่อย อ๋อ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel นะครับ พามาชมรถตัดใบข้าวครับ ตัวนี้เป็น ระบบ ตัดครับ คันด้านในนู้นจะเป็นระบบฉีดครับ หรือว่าตัวเดียวสามระบบเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวช่างอาร์ตอเจริญการช่างจัดให้ครับ ราคาไม่แรงครับนี่ ใช้เครื่องยนต์ยันมาสามสิบห้าแรงม้าครับ เทอร์โบ ตัวนี้เป็น ปั๊มเบอร์ยี่สิบนะครับ ใช้ตัวเดินไฮดาร์ครับ มาโชว์กันสองคันครับนี่ คันโน้นนะครับที่ยก อยู่ด้านใน พอดีพื้นที่มันแคบครับ ก็เลยต้องจัดวางอย่างนี้ครับ อยากได้สามระบบในคันเดียวจบก็ได้ครับ หรือว่าอยากได้ระบบเดียวจัดให้ได้ครับ โซ่ มีหลายราคานะครับ ตัวนี้ถามช่างอาร์ตมาช่างอาร์ตบอก สองหมื่นครับ คู่นี้ ยังไงก็โทรมาสอบถามดูนะครับ แล้วก็ฝากกันชนนะครับ จะให้ดูครับ ใครอยากได้กันชนก็ติดต่อมาได้ครับ กับช่างอาร์ตเลย ราคาไม่แรงครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพันห้า ครับ เริ่มต้นนะครับ แบบทำสีนะครับ ให้ชม ช่างอาร์ตนั่งอยู่นะครับ คัน คันนี้จบงานยกให้ดูไหม
ไม่ยกแล้วพี่
ไม่ยกแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จงานก็ส่งลูกค้าเนาะคันนี้
ส่งเลยครับ
ส่งวันที่เท่าไหร่ สิบสาม สิบสี่
เช้าสิบสี่
เช้าสิบสี่ ที่ไหนครับคันนี้
ที่ไหนพิษณุโลก
อ๋อ อยู่ใกล้ๆครับ เสร็จงานก็เดี๋ยวเลยไปเลยครับ เดี๋ยวไปส่งถึงหน้าบ้านครับคันนี้ คันนี้เช็คระบบให้ใหม่หมดนะ วันนั้นไป เทสระบบครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ได้ มีจุดไหนที่มีปัญหานะครับ ช่างอาร์ตเช็คให้หมด ดูแลให้ทุกจุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบฉีดอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะสามารถปรับองศาได้นะครับ ขึ้นลงนะ ขึ้นลงได้ โยกได้ เวลารถติดลมหรือว่าจมลมข้างนึงเนาะ ก็สามารถยกหรือว่ายกหลบคันนาได้ครับนี่ ตัวนี้เป็นทางอู่เขาออกแบบมาเนาะคันนี้โบคู่ครับ ช่างอาร์ตเล่นของใหญ่เลยครับ ปั๊มเบอร์ยี่สิบครับ น้ำหนักนี่อยู่ไม่ถึงหนึ่งตันนะ ไม่ถึงแน่นอนครับ น้ำหนักเบามากครับ ดูครับ วินตัวนี้เป็นมิเนียมนะ นี่ ราคาไม่แรงครับ ลองโทรมาสอบถามช่างอาร์ตได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดเก้า เก้าแปดสอง ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่ง ครับ ภายในงานครับ มากันเยอะครับวันนี้ น่าจะมาทุกอู่ครับ ก็มาชมกันได้ครับ วันที่ สิบสอง สิบสาม ครับ อยู่ที่จังหวัดพิจิตร อำเภอโพทะเลครับ ก็ฝากไว้อีกสักอู่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูครับ อู่นี้ถือว่าโอเคครับ งานนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ แน่นแน่นอนครับ โครงสร้างตัว เค นะครับ นี่กำลังเดินไฟอยู่ครับ โครงสร้างเป็นสแตนเลสครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามช่างอาร์ตดูได้ครับ โทรมาสอบถามราคาก่อนได้ครับ พูดคุยได้ครับ เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตให้คำแนะนำครับ น้ำหนักถือว่าได้ครับ balance กันดีมากหน้าหลัง บางคนบอกว่า หนักหลังนะ ไม่หนักเท่าไหร่นะ ถือว่า เป็นเป็นตัวใหม่นะครับ ถือว่า ออกแบบมาได้สมบูรณ์แบบมากครับ ได้ตามสเปคครับ ก็เอามาให้ชมครับ วันที่ สิบสอง สิบสาม ก็มาชมตัวจริงกันได้นะครับทุกคน ฝากไว้ด้วยครับ อ.เจริญการช่างครับ รถฉีดยา สาม ระบบครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ